สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไปตามหาหมานะคะน้องไข่หวานค่ะ กระโดดรถตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะเราก็หา ทั้งไปที่ตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็บอกผู้ใหญ่บ้านประกาศนะคะไม่รู้จะหาน้องเจอไหม เมื่อคืนนี้มีคนบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่าตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกับ Alexander Farm นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ เราต้องเดินทะลุป่าไปค่ะ เพราะว่ามีคนบอกว่ามีเสียงหมาเห่าเมื่อคืนนี้นะคะเราต้องไปค่ะ ต้องบุกป่าไปนะคะ น้อง ไข่หวาน ส่วนคุณคริสไปอีก มิสเตอร์ฮานะคะไปอีกที่หนึ่งค่ะ อะอะอะ ไข่หวาน น้อง น้องอยู่ไหน ทางรกมากเลย มันจะติดกับฟาร์มเรานะคะตรงนี้ ไข่หวาน โอเคทะลุซอยทะลุถนนแล้วนะคะ น้อง ไข่หวาน อ่ะอ่ะอ่ะ น้อง ไข่หวาน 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 อันนี้หมาใกล้ๆฟาร์มเรานะคะ ยังไม่เห็นไข่หวานเลยค่ะ อเล็กแคนไฟเอาหน่อย ยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอ ไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอค่ะเดี๋ยวต้องไปหาต่อนะคะจะขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะไป
ไข่หวาน
ไปตามทางนะคะยังไม่เจอ
ก็มันมีเนื้อปู น้ำหอยการที่ยาว
เขาตุโทนท่านนี่มันบ่
งาม
งามพุ่นน่ะ
ฟังประมาณนี้
โอ้งาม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 เอาซ้ำนี่สุดยอดเลย เห็นยายสมท่าท่า ทุ่งนานะคะเผื่อไข่หวานวิ่งมาตรงนี้
เขา
เขาจะได้ไปขายอะโวคาโดนี่น่ะยาย จะได้เมื่อผู้นี้น่ะบ้าสิพาเจ้าอัน ไปเบิ่งสวนบักกล้วยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปซ้ำสวยแล้วที่แรกว่าสิพาไปที่นี่น่ะ เอาไว้
ไปได้อยุคันเศร้าๆนะ
เออ
สวยมาบ่ได้ไปแล้วหาของไปขายวัดสาม
นี่ นี่ แม่น
จะขายของวัน ก็ได้หลายที่หนึ่งบักแกงกับมุกแล้วเหลือแต่บักบัวกับผักกาดค่ะ ผักกาด
ไข่หวาน ไข่หวาน ซุมื้อนี้เฟืองนี่ก็มีราคาเนาะ
โอ้แมวของฉันว่าได้เลยโอ้ได้หลายจริง
อันขี้เฟืองนี่เด้เพิ่นก็บ่มีสิเอา ค่อยค่อยค่อยสิมาให้เอาขี้เฟือง
ขอขอเพื่อ
บ่เอาเฟืองเนาะเอาขี้เฟืองพวกข่อยน่ะแม่
ซื้อ
ขี้กระตือเออ ขี้กระตือ
ไปใช้วันนี้คุณไปนี่
ขึ้นไปนี่คือสิโค้งไปจังซี่แล้วขึ้นพุ่นอือ
โค้งไปนี่
ไข่หวาน
มาบ่มาที่หนองมันสูง บ่มาที่แย่เย่ ว่าเขาสิจับ
โค้งขึ้นครับ บักรถบักโคตรซื้อจังได๋ยาย
สามหมื่นตกใจ ตรงหวด
บ่ เดือนละพันบ่
หา ไข่หวาน มาสินอนอยู่ นอนอยู่ในป่าในดง ไม่ได้มันก็กล้าออกมาทุกคน
ไข่หวาน
คนหลังคันมาลง
นอนน้ำข้นว่ะ
นอนน้ำปลาน่ะมันย่านหมาหมามันหลายซะเหลือเกิน
มันสิเป็นหมาขี้อ้อนค่ะหมาตัวนี้แต่ว่าหน้าตามันเป็นแต่แบบ ดุร้ายแต่ว่า เห่าปากกว้างๆแต่ว่ามันใจดี
พูดอะพระเจ้าเป็นตะวัน
เขาเจ้าว่านี่นะ
โอ้ มันไปเฮ็ดหน้าของมัน
ไข่หวาน
เป็นหลายค่ะ
อืม ยาย
ห้องไปทำมันนี่
ไข่หวานอเล็กห้องจนเก็บคอมคืนไข่หวานปลูกอะโวคาโดคือสิงามเนาะยายดินจังซี่เนาะ
อันมาซอกหมามันไปได้ยังบอกหนทางนี่ก็เป็น
โอ้ยยาย บ่ได้ดอกยายต้องกลับบ่ได้แม่บ่ได้
ว่ามาได้กับป้าไปด้วยสินะ อันหมาเสีย ลูกก็เสีย
โอ้ยทางคือขี่ไล่แท้
จ้าจ้า หน้าไม่ป้าหวานบอก
ไข่หวาน
หมาชื่อไข่หวาน
อยู่ทางลุมพูนาโอ้ไปทางลุม
หน้าป้าหวานน่ะ
เออ อันนี้เป็นไฮ ไฮมูตุจันตุลาน
อะอะไข่หวาน
น้องคืออันพวกข่อยมาซอกหมาสาวใจ อันหมาน้อยเสียลงกัน
มันเป็นหมาหน่อย
เฮ้ย พามันสลอดสลอมา เพราะว่าหันละ ถ้ามันแหลมโตด เฮ้ย กับว่าหันละมันนั่นมันโตนรถเมื่อวานนี่ซอกเบิด
ต้นเนาะ ไข่หวาน ไข่หวาน
จำได้ว่าสิจับเอา
เออ
ไข่หวานมาฉันมันละสิกัดบัดนี้กระเป๋าเอาปากกาเล็กกันตัวมาเอา
อันไปค้นเขาให้
อืม
เราเอาน้ำให้กิน
ทหารมื้อเช้านี่ไปค้นเขาทหารมื้อเช้านี่มันมันหมาแบบนี้คนบ่ปล่อยนะมันมาแต่ไสนอฉันออกจากป่าเขาทหาร
จ้า
แต่ว่าอัน
อันนี้ตัวแม่ตัวผู้ป่ะเนี่ย
ตัวกู
ไข่หวานติดสาวบอกไข่หวาน
ไข่หวานตัดไข่แล้ว บ่บ่ได้เอามาเลี้ยงดิมาน้ำพวกรถเกี่ยวเขาแล้วบ่
เออ
เออกันเลี้ยง
เอาเมื่อ
เห็นผู้สาวได้มาหาผู้สาวซะบ่นี่
เออ
เลี้ยงตัวมันมาอยู่น้ำเฮาเนาะ
เฮ้ย
ปลาเขาธรรมดาเด้อปลาเขาขี้
บ่อัน
ค้นหา
ตมปลาเขาตุหัดหั่น
ไปอุ้มกลับบ้าน อุ้มไหมอุ้มมันไหม
เจ๊ไพ่เห็นแลนไปนี่เมื่อวานนี่
อืม
พอทุซุมมามันไปฮอดสังคมแล้วว่าว่าซั่น
ไป
อ้อม
สิไปตายอหย่างฮอดสัง
มื้อเช้านี่
เสีย
คมพุ่น
เสียอีกรอบนี่ก็เอา
บ่ มื้อเช้านี่ไปค้นเขาอยู่หันมันออกมาจากหันบนทางอยู่น้ำ
เพชรโกงโลด
คนนี้เฉย
อืมไปกลับบ้านไปกินข้าว
สิลองมา สิลองมัน
สิมักหมู่อยู่ได้
เออ
ไป
ยังว่าเนาะ
ลองมา
อุ้มเอา
อันไปอันมันบ่มาตามทางก็สิแม่นลัดมานำหมู่นี่ล่ะ
เขาให้ให้อุ้มไหม
จะละขอบคุณหลายๆ
เออบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ใจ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 มาอยู่น้ำ ลองลงขาใหญ่ว่าตาคุณเข้าพิภาษา
อืม ไปกลับบ้าน
เออมาบ้านตู้หวดคำสมพู
เออ แม่นไผไปซอกก็บ่เห็นแล้วข่อยก็อยู่ในป่าเนาะ
โอ้ยเจอเจอ
ว่ามันงัวมันกล้วยพอไปใช้กับปลาโล
ห้องไข่หวา นไข่หวาน